สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยลาวทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทางหวยลาว ของวันที่สิบเก้าตุลาคมพี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเราก็จะบ่ได้พลาดข้อมูลข่าวสาร ตัวเลขเมื่อเวลาแอดลงคลิป ถ้าเราชอบเราก็จังตามถ้าเราบ่ชอบเราก็ผ่าน อ่าก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง อ่าผลหวยลาววันที่สิบเจ็ดตุลาคม อ่าผลก็ออก หนึ่งหกหกเจ็ดอืมซ้ายวิ่งซ้ายรูด แอดก็ให้หนึ่งกับเจ็ดกระดิ่งพี่น้องซ้ายรูด อืมซ้ายรูดเด้งบนล่าง ส่วน ชุดเจาะฟันในเม็ดเดียวพี่น้อง หนึ่งเจ็ด ออกหนึ่งหกกะแต้มเดียวพี่น้องเฉียดฉิวไปนิดหนึ่งกะน่าเสียดายแทน เอฟ ซี สมาชิกทุกท่าน กะ เอาไหมพี่น้องเลขกะมีเข่ามีหลุด <coughs> เข้าบ้างหลุดบ้าง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ช่วงนี้หวยลาวเลขลาวก็ออก บกไปวนมาก็ออกแปลกๆพี่น้อง ออกเดิมๆออก วนไปวนมาตัวเก่าตัวเดิมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เราก็มาเบิ่งแนวทาง หวยลาวของงวดวันที่สิบเก้าตุลาคม ถ้าชอบก็จังตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง อ่ะก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางหวยลาวงวดวันที่ สิบเก้าตุลาคมงวดที่สิบเก้าตุลาคม ชุดเจาะสองตัวบนล่างก็จะมีหกสี่ มีหกห้า หกแปด หกเก้าสายวิ่งสายรูดก็เด่นหกพี่น้อง อืมถ้าบ่ชอบตัวเด่นบ่ชอบตัวเด่นหก ก็เอาตัวร่องไปจับอืม อ่าตัวร่องเอาจับคู่เองพี่น้องตัวร่องจับคู่เอง อ่าถ้าจับคู่ก็จะได้ประมาณหกก็จะได้ประมาณเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าก็ประมาณนี้พี่น้อง อ่ากันไว้กับตัวเดิมพี่น้องกันตัวเดิมกับหกหนึ่งหกเจ็ด อืม หกหนึ่งหกเจ็ด หวยลาวออกวกไปวนมาพี่น้องก็ติดเบิ้ลพร้อมติดเบิ้ล อืม ติดเบิ้ลไปนำพี่น้องอืมเบิ้ลตองไปเลยพี่น้องอืมจิ้มเบิ้ลจิ้มตองไว้ อ่าหวยลาว อันนี้คือแนวทางหวยลาวงวดวันที่สิบเก้าตุลาคม อืมถ้าชอบก็จังตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่านเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง อืม ก็ ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าผู้ที่เข้ามารับชมผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังใจก็ขอให้โชคๆมั่นๆทุกคนครับ